วันก่อนนะฮะก็มีการเตี่ยวขึ้นดอยกันนะครับก็มีคนเดินทางไปค่อนข้างเยอะเลยนะฮะโดยล่าสุดนะครับทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้เก็บขยะบริเวณเส้นทางขึ้นลงวัดพระธาตุดอยสุเทพครับเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามเตรียมพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวครับ นี่เลยครับนายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับนำข้าราชการและก็ประชาชนจิตอาสาครับเก็บขยะตั้งแต่บริเวณวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับถึงลานอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะฮะจำนวน เก้า จุดนะครับเพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงามสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบนะฮะภายหลังจากเสร็จสิ้นประเพณีนะครับไหว้สาปารมีพระบรมธาตุ ถวายน้ำสงฆ์พระราชทานสืบสานประเพณีเตี่ยวขึ้นดอยนี่นะครับอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพเนื่องในโอกาสวันวิสาขบูชาได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะครับซึ่งแต่ละหน่วยงานครับก็ได้เตรียมถุงดำพร้อมอุปกรณ์ทำความสะอาดตามภารกิจที่รับมอบหมายด้วยความสามัคคีสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวและก็ประชาชนในพื้นที่ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบนะครับให้สะอาดพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาสักการะพระบรมธาตุดอยสุเทพครับนี่นะฮะพ่อเมืองของเรานะฮะ
ค่ะ
ก็ลง